พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
มาพูดคุยกับเกษตรกรรุ่นใหญ่ที่ปลูกลำไยเลี้ยงชีพกันครับถึงแม้ลุงบุญรัตน์จะปลูกไม่กี่ต้นแต่ก็ให้ผลผลิตที่ผิดตาหลังจากใช้บรรดาตระกูลช้างและที่สำคัญก็ยังได้เงินเพิ่มขึ้นจากปีก่อนๆอีกด้วยล่ะครับ
บุญรัตน์ปกเมืองมาสามสิบห้าหมู่หนึ่งตำบลแม่ทะลบอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่
ลุงใช้ปุ๋ยตระกูลช้างเนี่ย ใช้มานานยัง
สายปีแล้วแล้ว
ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วเหรอ
ปีที่แล้วดูทีวี
อืม
เพื่อนของพ่อเนี่ย
ครับ
คนเฒ่าเหมือนกันเนี่ยนั่งดูทีวีว่าเรารวมกันซื้อ
อืม อืม
เรามามาแบ่งกันคนละครึ่งเพราะว่าลำไยพ่อมันก็เจ็ดแปดเก้าต้นในบ้าน
อ๋อ หมายถึงว่าหารเงินกัน
หารเงินกันคนละครึ่ง
แล้วก็ซื้อมาชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งแล้ว
แล้วก็แบ่งครึ่งใช้
กระป๋องหนึ่งก็แบ่งคนละครึ่งละครึ่งละครึ่งเนี่ย
อ๋อ เพราะว่าลำไยเราไม่ได้เยอะ
นาข้าวของงานเพื่อนพ่อที่พ่อคุยให้แบ่งกันคนละครึ่งนะ
อ่า
มีคนข้างเคียงเขาไปดูเอ๊ะทำไมงวงมันใหญ่วะเอาอย่างมาซีดเราก็ว่าเอาช้างซีด
เอาไปใช้กับนาข้าวก็ได้
มา
ใช้นาข้าวเสร็จมาใช้กับลำไยก็ได้ ตอนแรกเอามาใช้เนี่ยใช้กับลำไยเลยใช่ไหมครับ
ใช้ข้าวลำไยปีที่แล้วเพราะว่าเราสีดมันลูกมันดกดีเขาก็เลยชอบอ่ะปีแล้วขายได้สามหมื่นกว่า
เฉพาะในบ้านนะ
ครับพ่อเตรียมรับสตังค์อย่างเดียว
โอ้ <laughs> ชอบจังเลยคำนี้
อย่าว่าแต่คุณกิติชอบเลยครับเกษตรกรคนไหนๆถ้าได้อย่างนี้ก็ชอบกันทั้งนั้นแหละครับ
ก่อนหน้านี้เคยเจอปัญหาอะไรไหม
มันก็มีแต่มันไม่ได้ขายในราคาที่ ที่เต็มร้อยอ่ะปีที่แล้วมันได้ขายสามหมื่นก่อนๆมันก็หมื่นปลายหมื่นเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อ่า
เข้าใจ
ตอนที่เขาบ่ได้ใจจ้างเนี่ย
คือ เออ ตอนที่ไม่ได้ใช้ช้างราคา ราคามันต่างกัน เพราะว่า
อ่าอ่า
คุณภาพลำไยมันต่างกัน
คุณภาพลำไยมันต่างกัน
ถูกไหม รอบแรกอะฉีดมันเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม
เอาเปลี่ยนแปลงเลยเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพราะว่าใบมันอะไรมันก็ดีขึ้นนะครับมันหนาขึ้นถ้าใบมันสมบูรณ์มันก็ต้องจ่อดีถ้าใบมันบ่สมบูรณ์มันจะบ่จ่อจะบ่ใครเต็มร้อยอะค่ะ
เปลี่ยนแปลงเลยเหรอ เออ ใช่ไหม แล้ว อ่าอ่าอ่าไม่เต็มร้อยมันก็แบบว่างองแงงงองแงงอะเนาะ <laughs> เออมันแบบเล็กบ้างใหญ่บ้างเสียบ้างอะไรนะแล้วลำไยมันดกกว่าเดิม
อ่า อ่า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  อ่า อ่า เดี๋ยวนี้ก็ดูนะฮะ
เม็ดมันใหญ่กว่าเดิม
ดก แตกต่างเลย
เห็นชัดเลยนะ
เห็นชัดเพราะว่ามัน
ได้ตังค์เพิ่มขึ้น
ได้เพิ่มอ่ะ
<laughs>
พ่อค้ามันก็ติดใจอ่ะผมเอาคนงานมาซื้อพ่อนับเงินอย่างเดียวเนี่ย
คือ คือเขาเห็นเขาเหมาเลย
เขาเอาเลยเขาอยากขายเหมือนกับพ่อและเขาไม่ได้ขายเพราะว่าของเขามันไม่ดกมันไม่เป็นปุก
อ๋อ ทำลำไยมากี่ปีแล้ว
ก็ปลูกนี่มันได้เป็นสาวกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีที่ทำลำไยมาเคยได้ลำไยตอนเหมือนตอนที่ใช้ช้างไหม
ไม่ตอนนั้นมันได้ ไม่เท่า
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยได้ได้เงินขนาดนี้ใช่ไหม
ถูกละ
เรื่องจริงไหมเนี่ยพ่อ
จริงถ้าพ่อโกหกพ่อไม่ซื้อมาอีกอ่ะ
เอออันนี้
เดี๋ยวนี้พ่อสั่งมาอีกหนึ่งชุด
อันนี้ถูกถ้าไม่ดีก็ไม่ได้ใช้อีกแล้วเนาะ
อ๋อไม่ต้องใช้
ก็ไม่ต้องใช้แล้วเนาะ
<laughs>
แล้วนี่ใช้มาเป็นปีอะ
เอออันนี้มันดี
ของดีก็ต้องใช้ต่อ ถ้าไม่ดีก็คงไม่ใช้ให้เสียเวลา แต่ที่ว่าดีไม่ใช่แค่ดีต่อพืชผลและรายได้เท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงดีต่อสิ่งแวดล้อมที่บรรดาตระกูลช้างก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กัน
แล้ว ปัญหาเรื่องพวกโรคเชื้อรามาลงแมลงเป็นไงมั่ง
โรคเชื้อรามันก็เบาบางไปเหมือนกับเขาฉีดยาสำพวกเนี้ย
อืม
เหมือนกับว่ามันไม่มีสารพิษ
อ่า
แต่แมลงมันจะไม่มารบกวน
อ๋อถูกต้อง
แมลงจะไม่มารบกวน
อันนี้ผมอยากจะบอกกับคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะอันนี้คือของจริงนะเพราะว่ามันจะทำให้ต้นไม้แข็งแรงแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวยาฆ่าแมลง
อันนี้เหมือน อ่าอ่าถูกละ
อ่าถูกต้องไหม
ถูกต้อง
เราฉีดไปเนี่ยแมลงมันไม่ได้หล่นลงมาตายนะแต่แมลงมันไม่ยุ่งกับต้นไม้เรา
อ่า ไม่ยุ่งเหมือนกับ
อ่า แล้ว
ยานี่มันไม่มีพิษมันมี
อ่าแล้วตอนฉีดฉีดง่ายไหม
พอพ่อก็ฉีดฉีดเนี่ยกะ
เอาไม่ปิดหน้าเลยเหรอ
มาปิด
ไม่ปิดจมูกเหรอ
มาปิด <laughs> ก่อนต้องปิด
เหรอ
ถ้ามาปิดนี่มันได้เวียนหัวเดี๋ยวไข้หัก
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องปิด
ไม่ต้องปิดละ
แล้วเวียนหัวไหม
ไม่เวียน
ไม่มีแพ้เลยเหรอ
ไม่มีแพ้ขนาดพ่อเอาไปฉีดบางครั้งก็เอาไปฉีดบนไร่นะพ่อมีวัวมีอะไรก็ปล่อยมันวัวก็กิน
มันอยู่กินหญ้ามันก็กินหญ้าปกติไป
เออมันก็กินปกติมันมันไม่มีพิษต่อ
ไม่เป็นไร ใช่
ต่อสัตว์
มันปลอดภัยมันปลอดภัยทั้งเราด้วยคนกินคนใช้สิ่งแวดล้อมพวกวัวพวกสัตว์เลี้ยงมันก็ปลอดภัย
เนาะ อ่าอ่าอ่า อ่า อืมปลอดภัย
แต่อย่างว่าล่ะครับ กว่าจะได้มาเจอความคุ้มค่าของบรรดาตระกูลช้าง ลุงบุญรัตน์ก็ลองผิดมาไม่น้อยเหมือนกัน
มันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปไหม
คุ้มสุดคุ้มเพราะว่าปุ๋ยมันแพง
แต่เดี๋ยวนี้ปุ๋ยกระสอบละพันหายากนะ
อ่าอ่าอ่า
มันขึ้นเป็นพันสามพันสี่พันหกพันแปดไปแล้วนะ
พันห้าพันหกพันแปดละ
แล้วที่สำคัญเราไม่ได้จบแค่ปุ๋ยกระสอบถูกไหม
ถูกละ
มันจะมียา
ยาหนอนยาเพี้ย
ยาเพี้ย ถูกป่ะ
อ่าถูกละ
มันไม่จบไงแต่เวลาใช้ช้างแล้วมันจบมันไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มแล้วมันประหยัด
มันไม่จบ ถูก ประหยัด
แล้วมันได้เงินเพิ่ม
ตอนนั้นเอาไปซื้อ
เออ
ยาฆ่าบุ้ง
เออ
ก็เห็นอย่างหนึ่ง
เออเตือตัวนึงเออ
นะ ก็เดี๋ยวยาเพลี้ยไฟก็อีกอย่างหนึ่ง
เออ อีกตัว <laughs>
มันมันใช้เงินมากอ่ะบางอย่างถ้าใส่เยอะไปมันห้อน
เออ เออ
ทำให้พืชเขาใบใบงอเอ
อ๋อเสียอีกที่เราฟื้นได้อย่างเงี้ยพูดได้เลยไหมว่ามาจากปุ๋ยตระกูลช้าง
อ ถูกแล้วก่อนเขาจะซื้อนี่เขาบัดใจได้เจือไหว
อืมคือมันเห็นกับตัวเอง
ลองผิดลองถูกมาได้เป็นสิบกว่าปีมาแล้วแต่
โอ้ไปสิบกว่าปี
แต่ปีที่แล้วนี่
เออ
เอาสร้างศึกสร้างทองสร้างอะไรเนี่ย
ตระกูลช้างช้างสยามช้างนาคช้างทองช้างเงินช้างศึกตอนที่เอาปุ๋ยตระกูลช้างมาใช้อ่ะปุ๋ยกระสอบลดลงไหมตอนนั้น
อ่า อ่า ก็ไม่ได้ใส่มันก็ต้องลดอ่ะเนาะ <laughs>
ก็ประหยัดไปเต็มๆนะสิครับลงทุนน้อยให้มันจบแค่ตระกูลช้างก็พอยิ่งใช้ต่อก็ยิ่งดีกับพืชผลและเกษตรกรไม่ลองก็ไม่รู้แต่ถ้าดูอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องใช้เลยแล้วจะรู้ว่าดีจริง
พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจเพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม